ความรู้สึกตอนอยู่ตรงกลางเหรอคะกดดันมากเลยค่ะเพราะก่อนนี้เคยมีโอกาสได้มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ายืนรอบๆไงแต่รอบนี้ยืนตรงกลางบอกเลยว่ากดดันมาก กลัวความสูงไหมเหรอคะก็กลัวนะแต่คือบางทีเรายังชะโงกมองได้ใช่ไหมเราไม่ได้ตกลงไปแต่ว่ารายการนี้คือทำให้เราตกลงไปซึ่งจะตกตอนไหนก็ไม่รู้เจ้าของรายการไม่ยอมบอก ปกติเคยเล่นเกมโชว์ที่อื่นค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแพ้ค่ะ เป็นคนที่เล่นเกมไม่เคยชนะเลยน้อยมากที่จะชนะ รายการนี้เป็นเกมโชว์ที่ สูงค่ะสูงที่สุดค่ะ จริงๆนัดนี้จะว่าเป็นนัดล้างตาได้ไหมก็ได้นะคะตั้งใจมาว่าจะมาล้างตาคนอื่นแต่วันนี้โดนเขาล้าง <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยเตรียมตัวเหรอคะจริงๆก็คือคำถามคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเป็นหมวดอะไรใช่ไหมแต่การเตรียมตัวคือเตรียมสติมาในรายการนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วพอเราไปยืนข้างบนจริงๆอ่ะ การเตรียมตัวที่เตรียมมาคือหายหมดสติแตกหมดเลยค่ะแล้วพออย่างบางทีแบบเราเจอคำถามที่เราแบบตอบไม่ได้เงี้ยเราก็จะย้ำคิดย้ำทำกับคำถามกับคำตอบเดิมที่เราตอบไม่ได้อยู่งั้นน่ะจนสุดท้ายแล้วคือแบบ5 4 3 2ผ่าน <laughs> คือใช้ตัวเลือกหมดเลยค่ะตัวช่วยไม่เหลือเลย3ตัวในเวลา2คน <laughs> จริงๆหลักการในการเลือกคู่ต่อสู้เหรอคะ ใช้ความรู้สึกอะค่ะใช้ความรู้สึกซะส่วนใหญ่เพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นคือทั้งหมดทั้งปวงอะมันอยู่ที่คำถาม <laughs> ว่าหมวดอะไรมันจะแบบเราจะรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากคิดว่าการเลือกคู่ต่อสู้ก็มีผลนิดนึงแต่ว่าหมวดของคำถามอะ <laughs> มีผลหนักกว่า ช็อกค่ะเพราะว่าข้อนั้นน่ะ เป็นข้อที่หยกแบบเหมือนตันน่ะเหมือนรู้สึกจะเป็นคำถามที่ถามว่า เจ้า เข้าทรงแล้วหยกอ่ะไปย้ำคำว่าเจ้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 าไว้ไงทีนี้มันก็เลยแบบเหมือนกับมันตันมันหาทางออกไม่ได้ค่ะสุดท้ายก็เลยบอกว่าขอใช้ตัวช่วยถ้ามีเวลามากกว่านี้เราก็จะมีสติมากกว่านี้ไงอันนั้นคือเหมือนแบบ มันแบงค์ไปแล้วว่ามันคิดอะไรไม่ออกค่ะสติหลุดไปแล้วดึงตัวเองกลับมาชนะเพราะว่าเขาตอบไม่ได้ป่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องเขาตอบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับหยกเลยจริงๆหยกตั้งไว้ค่ะไว้ว่าประมาณแบบคนสองคนหยกก็ตกแล้วล่ะแต่ก็ต้องขอบคุณนะคะว่าคนที่3คุณหนึ่ง ใช่ไหมคุณหนึ่งป่ะคะคุณหนึ่งค่ะทำเองตกเองค่ะ <laughs> ก็เลยทำให้หยกได้อยู่ต่อค่ะ รายการ Still Standing นะคะเป็นรายการที่ต้องมาพร้อมกับสติค่ะแล้วก็จะบอกว่าการตกเนี่ยคือไม่ได้เจ็บหรอกนะคะแต่ว่าหวาดเสียวมากเลยค่ะ